สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเอ่อปักหลักหน่วยล่างนะคะ ของหลานเดี๋ยวท่านหลาย ๆ ท่านจะงงนะคะแอดไม่รู้ว่าคลิปแรกที่ลงไปอธิบายชัดเจนไหมนะคะ เอามาดูคำเตือนของทางช่องก่อนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังนะคะ สูตรปักหลักหน่วยของหลานนะคะนี่นะคะ ก็ลงให้ดูแล้วนะคะ งวดนี้ได้ห้าหก เก้าแปดหนึ่งนะคะห้าหกเก้าแปดหนึ่งซึ่งเดินมาแล้วเก้างวดนะคะเก้างวดนะคะเพิ่งเริ่มใช้งานงวดที่งวดที่แปดนะคะ งวดที่แปดนี่เพิ่งเริ่มใช้งานเพิ่งเริ่มสังเกตเห็นนะคะ สังเกตเห็นเพราะว่านะคะ เอาวินหลาน เอฟ ซี บอกว่าขอให้เอาวินตำไทยหลานน่ะเขียนเป็นสถิติให้หน่อยนะคะแอดไม่ได้เขียนสถิติให้ เอฟ ซี นะคะ เอ้าพอมาเขียนแล้วก็สังเกตเห็นนะคะ สังเกตเห็นว่าเอ้าทำไมมันเดินหลักหน่วยล่างจังเลยว่าตัววินหลานนะคะ แอดก็เลยนะคะ ต่อยอดนะคะ ต่อยอดจากตัววินของสูตรหลานนะคะ นางก็เจาะให้นะคะ นางก็เจาะให้นางก็ให้ตัวเด่นมานะคะ ตัวเด่นตัวเจาะตัววินจะมีห้าตัวนะคะ วันนี้ให้ห้าหกเก้าแปดหนึ่งนะคะ ซึ่งแอดก็เอามาทำเป็นวิน เอามามาเอาตัววินนางมาทำเป็นหน่วยล่างซะเลยนะคะ นี่มันเดินดีนะคะ เอามันเดินดีเฉยเลย เอาพากันสังเกตเห็นนะคะ แอดก็เลยเฮ้ยทุกคนนี่ มันอย่างนี้อย่างนี้นะว่าสะก็เลยเอาลองมาเทียบกันกับสูตรแอดนะคะ พอเอามาเทียบกันกับสูตรแอดนี่นะคะ วินของหลานงวดนี้นะคะ นางให้แบบนี้นะคะ ทุกคนก็คงจะเห็นแล้วเนาะ เห็นกันหรือยังนะคะ นี่นะคะ งวดงวดประจำวันที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเลขสัญจรนะคะ สัญจรก็ให้ไปที่เด่นหกเก้านะคะ วินห้าหกเก้าแปดหนึ่งนะคะห้าหกเก้าแปดหนึ่งซึ่งตัวเจาะของนางนะคะ แอดก็ลงไปให้แล้วนะคะ แต่ว่าไม่รู้เห็นกันหรือยังนะคะอ่าบางท่านอาจจะยังไม่เห็นบางท่านอาจจะเห็นแล้วนะคะ คือหลานให้ตัวเจาะมาค่ะ ไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆเอาของนางมาวินนะคะ นางให้ตัวเจาะมานะคะ ทุกคนให้ตัวเจาะมา ให้ตัวเจาะให้อะไรมานะคะไอเราก็อัน คิดเยอะเกินไปนะคะ <laughs> ไอเราก็คิดเยอะคิดพิสดารคิดลึกเกินไปนะคะ ก็สังเกตเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นนะคะ ก็มาเดือดร้อน เอฟ ซี นี่แหละค่ะ ให้ เอฟ ซี ดูนะคะเป็นเพื่อนนะคะนี่นะคะ จากสถิตินะคะ ถ้าว่าตัวหนังสือเล็กแคปนะคะแคปเราไปขยายดูเอาเรื่องนี้สถิตินะคะแอดก็เฮ้ยทำไมเอาหน่วยละเอาเอาวินหลานนะคะ มาประประกบกันกับของแอดนะคะ เอาวินหลานมาประกบกันกับเด่นล่างแอดนะคะนี่ เฮ้ยทำไมมันถึงได้ออกมาเป็นหลักหน่วยล่างนะคะ หลักหน่วยล่างเนาะแอดก็สังเกตเห็นนะคะ เพิ่งสังเกตเห็นสองงวดก่อนนี่นะคะ อ่างวดที่ผ่านมานะคะ ก็เอามาชนกันนะคะ ก็ได้สี่ห้าเจ็ดนะคะสี่ห้าเจ็ดซึ่งหลักหน่วยล่างมาเจ็ดจริง ๆ ด้วยนะคะ เจ็ดจริงๆเนี่ยพอพอเอามาเป็นตัวชนเนี่ยนะคะ มันก็ได้สี่ห้าเจ็ดนะคะ สี่ห้าเจ็ดทุกคนนี่มันเข้าไปที่เจ็ดนะคะ มีตัวนี้นะคะที่ชนกันแล้วไม่เข้านะคะ เดี๋ยวแอดเอ่อแอดต้องต้องติ๊กก่อนนะคะ ว่าตัวนี้คือไม่เข้าเนาะ ใช่ละอันตัวนี้มันตัวเจาะนะคะ เอฟ ซี ก็จะเห็นแล้วมากนะคะ นี่นะคะ ตัวเจาะนะคะอ่างวดนี้นะคะ ก็แอดก็ลองเอาปะทะกันนะคะสำหรับท่านที่แบบว่าอ่ายังไม่รู้นะคะ ว่าสูตรร้านเราเอามาต่อยอดเป็นหลักหน่วยล่างนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะคะ ทุกคนอ่าเอาให้ดูเนาะเจ็ดแปดเก้านะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะห้าเก้าห้าหกเก้าแปดหนึ่งนะคะ ซึ่งปะทะกันแล้วนะคะสามตัวนี่ไม่น่าจะหลุดนะคะสามตัวแต่ถ้าตัวเดียวแบบตัวนี้เนี่ยหลุดค่ะ ตัวเดียวแบบตัวนี้มันมาหกแทนนะคะแอดฟันเก้ามันมาหกนะคะเนี่ยแต่ว่างวดนี้ได้แปดเก้าหนึ่งนะคะแปดเก้าหนึ่งเราต้องรอดูผลนะคะ อันนี้คือสถิติแอดแอดเก็บให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ถ้าตัวน้อยหน่อยก็แคปนะคะแคปแล้วไปขยายเอาด้วยจ้ะนี่นะคะเราเราได้ออกมานะคะ เอาวินหลานมาต่อยอดนะคะเออสังเกตเห็นเพิ่งสังเกตค่ะเพิ่งใช้งานงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมใช่ไหมคะไม่ใช่สิวันที่สองพฤษภาคมนะคะแล้วก็มาวันที่สิบหกก็เป็นงวดที่สองงวดนี้เป็นงวดที่สามค่ะที่เราจะใช้งานกันก็คือห้าหกเก้าแปดหนึ่งซึ่งตัวที่มันชนนะคะแอดก็เอาของแอดมาปะทะกับร้านอ่ะอันนี้เป็นตัวเจาะนะคะที่หลานให้นะคะที่หลานให้อันนี้ของของหลานนะคะคือเขาเจาะมาให้อย่างนี้นะคะหกเก้านะคะหกเก้านี่คือตัวเด่นนะคะหกห้าหกแปดหกหนึ่งนะคะเก้าห้าเก้าแปดเก้าหนึ่งแล้วก็หกเก้านะคะนางเน้นให้ที่หกนะคะอาจจะมาทางเก้าก็ได้นะคะแต่อย่างว่าแล้วเขาเน้นให้ตรงนี้นะคะ ก็ว่ากันไปนะคะนี่แอดก็เอาหกห้าหนึ่งแปดเก้านะคะหกห้าหนึ่งแปดเก้ามาต่อยอดนะคะเลขติดบนล่างของนางงวดนี้เจ็ดศูนย์สี่ค่ะซึ่งสี่ก็ไปชนเลขดังนะคะเลขดังแล้วก็ชนกับเม็ดเดียวของแอดด้วยนะคะซึ่งน่ากลัวค่ะไม่รู้จะมาหลักไหนนะคะไม่รู้ของใครจะหลุดละค่ะตอนนี้ไม่รู้ของใครจะเข้าจะหลุดแต่ต้องมีแน่นอนนะคะแต่ต้องมีแน่นอนเพราะเออแอดเห็นนาง ให้แบบนี้ก็น่าตกใจอยู่นะคะอันนี้เขาเจาะให้แล้วก็เลยเผื่อ เอฟ ซี แบบเอ้าเขาไม่เจาะให้เหรอทำไมถึงเอาของเขามาทำไอ้นี่นะคะเจาะให้ค่ะไอ้ไอ้เราก็เก่งเกินไงคะเก่งเกินไปหาสังเกตนั่นสังเกตนี่นะคะแอดชอบสังเกตตัววินหลานนะคะเออแอดเห็นนะคะแอดก็เลยเอามาปะทะกันกับของแอดนะคะปะทะกันกับของแอดแล้วมันก็จะได้แบบนี้นะคะได้แบบนี้นะคะเนี่ยนะคะแล้วแอดก็เลยเอาเนี่ยพอชนกันนะคะชนกันมันได้เก้าแปดเก้าหนึ่งนะคะนี่เลยเอามาชนกันเป็นตัวใหญ่ๆให้ เอฟ ซี เห็นนะคะให้ เอฟ ซี เห็นเนาะงวดก่อนนี่ก็เอาเอามาชนกันนะคะแล้วเอาของแอดกับของหลานไปประกบกันดูอีกทีนะคะไปประกบกันดูอีกทีมันก็จะได้เลขนี้ออกมานะคะก็คือเราเราลองทำเนาะคือตัวเจาะของเขานะคือแค่นั้นละค่ะมีอยู่แค่เขาก็เน้นให้สี่คู่นะคะเราก็นั่นเลยค่ะวัดดวงวัดใจไปนะคะแต่เราก็อยากขยายความหน่อย มาทำให้ตัวเองงงอะไรประมาณนี้นะคะ เอาเราก็อยากแบบเฮ้ยเอามาดูหน่อยว่าประกบกันจะได้ตัวไหนอะไรยังไงนะคะ นี่นะคะแอดก็ประกบกันแล้วนะคะ ก็ได้แบบนี้นะคะ ทุกคนเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งเด่นล่างแอดนะคะ ประกบกับของหลานนะคะห้าหกเก้าแปดหนึ่งเนาะชนล่างนะคะแปดเก้าหนึ่งก็คือเราปักหลักล่างไว้แล้วนะคะแปดเก้าหนึ่งเลยนะคะ ทุกคน ก็จะได้เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเก้านะคะแปดห้าแปดหกแปดเอ่อเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งแปดห้าแปดหกแปดเก้าแปดแปดแปดหนึ่งนะคะเก้าห้าเก้า เก้าห้าเก้าหกเก้าเก้าเก้าแปดเก้าหนึ่งนะคะศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งนะคะหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งซึ่งเขาก็เจาะของเขามาให้แล้วนะคะไอเราก็นี่แหละค่ะ เออมันก็ได้แบบนี้นะคะ ทุกคนถ้าเอาของแอดกับของหลานมาประกบกันคือประกบกันเก้างวดยังไม่หลุดสักงวด แต่ว่าส่วนมากนะคะ นางจะพึ่งตัวเองนางไม่พึ่งแอดนะคะ แต่อันนี้เอามาให้ เอฟ ซี ดูนะคะว่าสูตรร้านเราเอามาปักหลักหน่วยล่างด้วยนะคะ ไม่รู้อธิบายละเอียดไปอธิบายละเอียดไหมนะคะ เห็นไหมนะคะ เออเอามาทำเป็นหน่วยล่างนี่เด้อค่ะหน่วยล่างนะคะ อ่าหน่วยล่างนะคะ ชนกันออกมาแล้วได้เก้าแปดหนึ่งค่ะได้เก้าแปดหนึ่งนะคะนี่เด้อเผื่อบางท่านที่ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ยังไม่รู้นะคะ ยังไม่รู้เนาะอันนี้ก็คือตัวที่เขาเจาะให้ก็มีมีที่ให้เห็นนั่นแหละค่ะก็คือ ก็คือหกเก้านะคะอันนี้คือตัวที่เขาเจาะให้นะคะเราก็นี่เกินนะคะ เอาวินเขามาทำเป็น <laughs> เอามาต่อยอดเลยแล้วครับ อ่ามาทำให้ เอฟ ซี ดูนะคะ งวดนั้นโหมั่นใจมากฟันธงเก้านะคะ ไปเจ็ดเก้าหวยโอหกศูนย์ ศูนย์หก ถือบ่บ่ถือแล้วเฮ้ยไปเจ็ดเก้ามันก็สิถือเอาเจ็ดเก้าเพิ่มอีกแต้มหนึ่งก็เป็นหกศูนย์โอ้ยไผสิไปโหนสิออกแนวนะ นั่นแหละค่ะ แต่ว่างวดก่อนนี้ได้กันเต็มเต็มเลยนะคะ นางเจาะเข้านะคะ งวดนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนี่นะคะ นางให้เด่นหกเก้านะคะหกเก้านะคะหกเก้าก็ประกบห้าประกบแปดประกบหนึ่งนะคะ ประกบห้าประกบแปดประกบหนึ่งนะคะ ก็จะได้ ก็จะได้เหมือนที่ให้ดูนั่นแหละค่ะนี่แหละค่ะคือตัวเจาะของเขานะคะ แต่เรา ก็ดื้อเกินเขาก็หาแนวเฮ็ดไปให้ เอฟ ซี เนาะเอาเราก็สังเกตนู่นสังเกตนี่แหละค่ะ เราเราต้องเป็นคนหูตาว่องไวนี่นะคะ อันนี้คือของหลานให้นะคะ เน้นให้แบบนี้ค่ะ จะมาเก้าหรือมาหกหรือจะยังไงก็พิจารณากันดู แต่วินนางนะคะเก้างวดนะคะเก้างวดหลุดแค่งวดเดียวนะคะ งวดเท่าเท่าวินกันเองนะคะ ก็คืองวดนั้นนะคะ งวดเอ่อ งวดไหนเฮ้อที่มันออกอะไรนะคะ นางวินวินนางหลุดนะคะ มีอยู่ได้วินนางหลุดงวดหนึ่งเนี่ยมันตัวไหนนะ แต่ถ้าเอาของแอดกับของหลานประกบกันนะไม่ไม่หลุดนะคะ มีตัวไหนนะไอ้เร็วๆนี้ไอ้งวดสี่เจ็ดนะอ๋อนี่ไงงวดนี้ไงที่นางต้องพึ่งแอดนะคะ นี่มีงวดนี้แหละค่ะที่วินนางไม่ไม่ประกบกันเอง แล้วก็วินนางหลุดนะคะ แต่ถ้าเอาของแอดมาดึงนะคะ เอาของแอดมาประกบด้วยคือไม่หลุดค่ะ ยังไม่หลุดเลยนะคะเก้างวดแล้วนะคะเก้างวดยังไม่หลุดอ่ะมาดูงวดที่สิบนะคะ จะเป็นยังไงกันก็ตามนี้เลยเด้อค่ะงงไหมคะไม่งงนะคะ อันนี้ก็คือนี่แหละค่ะ ไม่งงเนาะ เออแอดก็กลัวเฮ้ย เอฟ ซี รู้ไหมเนาะว่าของหลานเป็นวินหน่วยล่าง ของหลานเป็นปักหลักหน่วยล่างนะ ก็เลยบอกว่า เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัดคลิปใหม่แล้วถ่ายให้ เอฟ ซี ดูตรงนี้นะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ตัวที่ชนกันก็คือ เก้าแปดหนึ่ง นะคะ ทุกคน เก้าแปดหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีด้วยจ้า